รายการนี้มีบทบรรยายภาษาไทยเพื่อโอกาสในการรับชมของผู้พิการทางการได้ยิน
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการพลเมืองเด็กสารคดีเรียลิตี้เสริมทักษะการใช้ชีวิตนะคะ ที่จะชักชวนเด็กๆ เดินทางออกนอกรั้วบ้านและนอกห้องเรียนค่ะ เพื่อเรียนรู้ทักษะการปรับตัวและการตัดสินใจในการแก้ปัญหาค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเด็กๆ สี่ คนค่ะ ที่มาจากต่างที่ต่างวัยแล้วก็ต่างความคิดกัน เด็กทั้ง สี่ คนนี้นะคะจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในฐานะนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศค่ะ นักท่องเที่ยวเชิงนิเวศคืออะไรนะคะ ตลอด สาม ตอนเต็มนี้ก็จะได้คำตอบเกี่ยวกับคำคำนี้ค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เพราะว่าปกติแล้วทีมงานพลเมืองเด็กจะมีรถตู้สีขาวนะคะ คอยส่งเด็กๆให้ถึงที่หมายปลายทาง แต่ว่าครั้งนี้ที่พิเศษก็คือว่าเด็กทั้งสี่คนนั้นต้องเดินทางไปด้วยตัวเอง พวกเขาจะเดินทางถึงเขาใหญ่ได้หรือไม่นะคะ และจะรวมพลังจัดการกับปัญหาได้อย่างไรติดตามได้ในพลเมืองเด็กวันนี้ค่ะ
นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มรดกโลกทางธรรมชาติของเมืองไทยที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ด้วยแมกไม้นานาพันธุ์และสัตว์ป่านานาชนิด ด้วยความงดงามของพื้นที่บริเวณต่างๆภายในอุทยาน เขาใหญ่จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีผู้คนเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก และนี่คือคณะทัวร์รุ่นจูเนียร์ทั้งสี่คนที่จะเดินทางไปเขาใหญ่กับทริปพิเศษตามแบบฉบับพลเมืองเด็กที่จัดขึ้นเพื่อให้เด็กๆได้รู้จักการท่องเที่ยวแบบเข้าใจธรรมชาติไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมพร้อมๆไปกับศึกษาความเป็นไปของธรรมชาติด้วยครับ Junior Tourist คนแรกน้องต้าเขาคือหนุ่มน้อยผู้มีนิ้วชี้เป็นอาวุธ และมีกลองชุดเป็นหัวใจ
ครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูริจันทรลักษณ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อต้าครับ
ต้าเป็นเด็กกิจกรรมตัวยงของโรงเรียนเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านจันทเลิศลักษณ์มีโอกาสได้เดินทางไปไหนมาไหนหลายที่และมีความสามารถรอบด้านครับ
กีตาร์เป็นเด็กร่าเริงนะคะ แล้วก็อัธยาศัยดี แล้วก็เป็นเด็กที่มองโลกในแง่บวกนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าเพราะว่ากีตาร์เป็นลูกคนเดียว เราก็เลยจะใส่ใจแล้วก็ลงรายละเอียดมากขึ้น เพื่อไม่ต้องการให้เขาเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นเทวดานะคะ
ที่เห็นโพสท่าอวดลีลาอยู่นี้ เขาคือหนุ่มน้อยหน้าเป็นตัวแสบสุดทะเล้นครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิสิทธิ์ครับ อยู่ชั้นป .สี่ ทับหนึ่งนามสกุลเขาดีอายุสิบขวบเล่นกีฬาเป็นนักบอลครับอ้าวเฮ้ย ปีโก้
ฟิลเป็นเด็กดื้อซนและชอบเล่นตามประสาเด็กผู้ชายทั่วไป แต่บางทีคุณย่าก็อดเป็นห่วงเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกันครับ
น้องฟิวเขาเป็นคนดื้อซนมาก พูดอะไรก็ไม่ค่อยจะฟัง พูดสิบอย่างได้อย่าง
สาวน้อยคนนี้เขามีรอยยิ้มและแว่นตาเป็นเอกลักษณ์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรยาจิราธนานนท์อายุเก้าปีชื่อเล่นชื่อขิงค่ะ
คิงเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านดูเผินๆเป็นเด็กยิ้มง่ายสดใส
ตกใจหมดเลย
แต่พอมีเรื่องไม่พอใจคิงก็จะเงียบไปทันทีครับ
ขี้งอน เขาทำอะไรผิดหรือเขาทำอะไรเนี่ยเราเราสอนเขาเนี่ย บางครั้งเขาไม่พอใจเขาใช้ แสดงอารมณ์เลยงอนอะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับลูกทัวร์คนสุดท้าย สาวน้อยจอมแก่นแสนสนตาเม็ดก๋วยจี้คนนี้ เธอเป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรดามหาวรสิงห์ค่ะชื่อเล่นชื่อน้องแพรค่ะ
แพรเป็นลูกสาวคนเล็กสุดรักของบ้านด้วยความเป็นเด็กซุกซนทำให้คุณแม่แอบกังวลกับความซนตลอดเวลาของเธอครับ
น้องแพรเป็นเด็กซุกซนมากอะค่ะ อยู่ไม่นิ่งนะคะ จะแม้กระทั่งในบ้านเนี่ยน้องแพรก็จะไม่ค่อยเดินนะคะ จะวิ่ง ต้องคอยคอยกำกับกันบางทีต้องคอยเตือนเหมือนกันนะคะจนบางครั้งคุณแม่ก็ดูไม่ออกว่าไหนที่ลูกเราเล่นหรือว่าหรือจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เมื่อรู้จักคณะทัวร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนออกเดินทางเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคนเขาจะเตรียมตัวไปเที่ยวอย่างไรกันบ้างครับ มาดูสองสาวขิงกับแพรจะมีคุณแม่คอยช่วยอยู่ข้างๆครับซึ่งนอกจากเสื้อผ้าและของใช้ที่จำเป็นแล้วทั้งคู่ยังไม่ลืมหอบหมอนกับผ้าห่มใส่กระเป๋าไปด้วยครับ ส่วนน้องฟิวก็จะแจงสัมภาระเตรียมตัวเต็มที่เพราะไม่ค่อยได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวไหนบ่อยๆครับ
ตื่นเต้นอยากจะไปเร็วๆ
ด้วยความที่น้องฟิวไม่เคยไปเที่ยวหรือรู้จักเขาใหญ่มาก่อนน้องฟิวก็เลยมีจินตนาการถึงสัตว์ป่าในเขาใหญ่อย่างนี้ครับ
แล้วเราเคยเห็นสัตว์ป่ามาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับนอกจากตะขาบ กับงูและก็แมลงสาบ
อยากเห็นอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อยากเห็น ปลามิรันย่าครับ
สำหรับน้องต้านั้นดูจะเป็นคนที่มีประสบการณ์โชกโชนในการเดินทางมากที่สุดครับ
เขาใหญ่
เพราะก่อนออกเดินทางก็มีการหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต และตระเตรียมข้าวของเครื่องใช้ด้วยตัวเองอย่างครบครันเรียกได้ว่ามีทุกสิ่งให้เลือกสรรจริงๆครับ
นี่ก็คือเสื้อผ้านะครับเสื้อกันหนาวหมวกไอ้โม่งนะครับใส่เวลา มีอากาศร้อนหรือมีแมลงเยอะนะครับแล้วเจ้าหน้าที่สัตว์ป่าก็จะคิดว่าเราเป็นโจรนะ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือเกี่ยวกับยานะครับยาต่างๆนี่ก็คือยาอมครับเวลาเมารถไฟหรือมีอาการไอนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ยาส้มนะครับกันยุงได้นะครับ นี่เลย ขมิ้นชันนะครับ ใช้ในกรณีที่มีอาการท้องอืดท้อง เฟ้อหรือปวดท้องแน่นท้องจุกเสียดก็สามารถทานได้
จะเห็นว่าการเตรียมตัวโดยปกติของแต่ละคนจะมีคุณแม่คอยช่วยเหลือด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์ในขณะที่ต้าสามารถจัดการด้วยตัวเองได้อย่างครบถ้วนกระบวนความสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงอะไรบ้างคุณหมอเดลจะวิเคราะห์ให้ฟังครับ
จะเห็นนะฮะว่าต้าเองเนี่ยจะมีความสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว ที่สำคัญเนี่ยต้าสามารถเล่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยตนเองแสดงว่าต้าทำจริงแล้วก็รู้จริงด้วยนะฮะเชื่อมั่นว่าด้วยประสบการณ์นะที่เขาเดินทางบ่อยๆพอเวลาเขาเดินทางบ่อยๆปุ๊บเนี่ยยิ่งผู้ใหญ่ เกิดการสร้างการมีส่วนร่วมของเด็กขึ้นมาเนี่ย กระบวนการมีส่วนร่วมของเด็กอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่การสังเกตการก่อน ถัดจากนั้นไปก็เริ่มลงมือช่วยเหลือ เช่นอาจจะให้ไปหยิบนู่นหยิบนี่มาแล้วก็สุดท้ายก็มามาเป็นเรื่องของการลงมือทำเองโดยที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็คอยดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้จนในในที่สุดสามารถทำเป็นความเคยชินได้
หลังจากเก็บข้าวของเครื่องใช้ใส่กระเป๋ากันเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ลูกทัวร์จูเนียร์ทั้งสี่ของเราก็พร้อมแล้วครับแต่มาทัวร์กับพลเมืองเด็กทั้งทีงานนี้เลยไม่ธรรมดาเพื่อให้น้องๆได้รู้จักกับการเดินทางไกลด้วยตัวของเขาเองผมจึงนัดหมายทั้งสี่คนที่นี่เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางในทริปนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับถามทั้งสี่คนเลยว่ามีใครเคยนั่งรถไฟมาบ้างแล้วในชีวิตนี้ยกมือ อ่านั่งไปไหน
ไปเยี่ยมปู่ที่โรงพยาบาลอะไรไม่รู้
นั่งรถไฟในกรุงเทพใช่ไหมครับอ่าแล้วเคยนั่งรถไฟไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดไหม ไม่เคยอ่ะเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้มีประสบการณ์ในการเดินทางโดยรถไฟเดี๋ยวพี่จะมอบหมายให้พวกเราเนี่ย หาเส้นทางที่จะไปเขาใหญ่ และพี่จะให้เงินไปก้อนหนึ่งสำหรับทุกคน
เงินก้อนที่ว่านี้มีจำนวนสามร้อยบาทครับเป็นเงินที่น้องๆต้องใช้เป็นค่ารถสำหรับการเดินทางก็จะทำให้เราได้เห็นนะครับว่าเด็กๆจะมีวิธีบริหารจัดการกับเงินจำนวนนี้อย่างไรบ้างครับ
เดี๋ยวพี่จะให้พวกเรานะครับไปจัดการกันว่า เราจะเดินทางไปเขาใหญ่ โดยรถไฟเนี่ย ต้องทำยังไงซื้อตั๋วที่ไหนราคาเท่าไหร่ลงสถานีไหนจัดการกันเองเลยนะ นะครับ ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปกันเลยเดี๋ยวพี่เป้าของให้